สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูดงแคท แล้วก็ดงรถดำ โอ้ เล่นแต่ 313 D2GC ครับ แล้วก็ E120B โอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์ดำ ทีมงานมงคลฟาร์มครับ อาจจะส่งไกลหน่อยเนาะ เพราะว่า รถอยู่ห่างกัน ทีมงานมงคลฟาร์มก็ออกแคท 313 D2GC มา 3 คันครับ แล้วก็ของเสียทอมอีกคันหนึ่ง E120B อยู่ตรงกลางครับ แม่ทำสีได้เหมือนกันเลย ส่วนอีกคัน 313 D2GC ก็ทำงานชั่วโมงอยู่ครับ บ่อก็ใกล้ยังไม่ถึง 50% เลยครับถึงต้นไม้นู่น อันนี้ผมถ่ายในภาพรวมนะครับ ในภาพรวม อาจจะ ไกลหน่อยนะ คันนู้นแกะกล่องมาเลยลงเมื่อวานก่อนครับ บังเอิญว่ามาลงแต่เช้านะครับ เฮียโทรบอกแต่เช้าตื่นไม่ทันพี่น้อง เลยไม่ได้มารีวิวแต่ก็อยู่ที่ช่องทิน กันนิก้าอยู่นะครับนะ เข้าไปดูได้ โอ้ลอก อ่างก็ประมาณ 10 20 30น่าจะ40ไร่มั้งครับ ไอ้ตรงกลางนั้น E120B ครับ25 ปีแล้ว แคทใช้แคทหมดเลย วันก่อนก็ขาย 103-8 ไปครับ ทีมงานมงคลฟาร์ม แคทคันแรกตัวนี้313นี่3 ปีกว่าแล้วครับ ส่วนคันที่2 E120B ตัวนั้น25 ปีครับ ยังเปรี้ยอยู่ แล้วก็คันท้ายสุด จะเป็น น้องใหม่ครับน้องใหม่ ถ้าฝนตกวิ่งไม่ได้ครับ ดินเหนียวจะลื่น จะเห็นได้ว่ามีรถไถอยู่ คันหนึ่ง เอาไว้ ดันแล้วก็ทำทาง อ๋อวุ่นวายวุ่นวายได้แบบบัดนี้ คือวิดีโอชุดนี้ผมจะถ่ายในภาพรวมจะได้เห็นชัดเจน <laughs> โอ้ ช่างตรีจัดหนักครับ ฟอร์ด โอ้ตักไม่ทันเนี่ย รถเยอะครับ313 D2GC 100 แรงม้าครับเครื่องยนต์แคทรหัส C 4.4 โอ้ลั่นทุ่งด้วยนะ ลั่นบอเลยครับปาด โอ้ฝนก็สิมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วตัวไผ่ตัวมันเด้ นี่ครับบ่อเก่า โอ้มีคนหว่านแหอยู่313 D2GC แกะมา3คันนี่คันละ3.4 ล้าน ตกเท่าไหร่ครับ โอ้ตกไป10 ล้านบ่เฮ้ย10 ล้าน 2 4 32 10,200,000 อ้าววิ่งมาตักเดินมาตักฝั่งนี้ มงคลฟาร์มครับ สีแดงเนี่ยรถเขาทั้งนั้นเลย โอ้ต้องเอาดินแข็งไปปูก่อน13 ตันครึ่งครับน้ำหนักปฏิบัติการ ตีไปเลย14 ตันเนาะ ปุงกี้ใหญ่ครับ 0.65 ลูกบาศก์เมตร ประกอบหรือว่าผลิตที่เมืองจีน ใบแท็ก70 เซนโรลเลอร์6ตัวแคเรีย1ตัวครับ วุ่นวายกันทั้งบ่อและงานนี้ครับ กระบอกสีดำไม่เกิน1 ชั่วโมงฝนตกแน่ครับ อีหลีอีหลีพี่น้องตกอีหลี ใส่เจ้าร็อก แม่อยากไปดูคุณทวด ไอ้คุณปู่ E120B ตรงกลาง อ๋อเอาดินมาปู เป็นงานคิวครับ เอางวงเงียแล้วเอาไม่ทันครับเอาไม่ทัน โอ้ใส่เข้ามาเด้อวันนี้ คันใหม่เดินขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับสีแดงก็ทีมงานมงคลฟาร์มหมดเลย เรียบร้อยครับ โอ้ไม่ใช่ร็อกนี่ฮีโน่ <laughs> ร็อกอยู่ฝั่งโน้นครับ ฮีโน่10 ล้อวิ่งกัน4 คัน 6 ล้อแซงไปก่อนครับ โอ้ใส่เข้าขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ จัดจ้านในย่านนี้ครับ ประกอบเมืองจีนปัจจุบันแคทก็ไปทำหรือผลิตที่เมืองจีน ทำไมถึงผลิตเขามีเหตุผลครับ เพราะว่า Caterpillar ผลิต นะครับผลิตออกมาแล้วเฉพาะ จำหน่ายหรือขายที่เมืองจีนนี่เป็นแสนๆคันนะครับ เพราะว่าประชากรจีนเยอะเป็นพันล้าน นั่นคือตลาดหลักของเขานะครับ เหตุผลง่ายๆเองพี่น้องนะครับ แต่ความแข็งแกร่งหรือความโดดเด่นหรือความนิยมของเขาก็ยังมีอยู่ในตัวครับ สำหรับเจ้า Caterpillar โอ้บ่อนี้กว่าจะเสร็จเนาะพี่น้องเอ้ยคุณนะ ไม่ใช่น้อยนะอยู่กันเป็นเดือน โอ้โหมีเจ้า รู้สึกว่าจะมีคันเขียวครับ มีคันเขียวมา วิเตอร์500โอ้ตักไม่ทันได้นี่ รถเยอะ ตักทันอยู่แต่ว่า <laughs> มันมีปัญหาเรื่องทางครับติดลม สนใจก็เข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ในคืองานคิวครับรถดำก็จะอยู่ประมาณ100 กว่าบาท10 ล้อไม่แน่ใจ พอเราขุดเสร็จก็วัดคิวกัน วุ่นวายไปหมดเดี๋ยวผมจะพาไปดูแกะกล่อง ตัวใหม่ล่าสุดอยู่ฝั่งโน้นครับ แก่ที่สุดอยู่ตรงกลาง <laughs> คุณปู่ก็มาวันนี้ โอ้3 ปีกว่ายังเปรี้ยคันนี้ องค์กียังแน่นอยู่ครับ ครับขึ้นไปแล้ว แหมงานโตงี้ต้อง200นะต้อง320 <laughs> ต้องเอาตัว C บุงกี7ฟันมาตัก แต่ทีมงานหรือว่าทีมงานมงคลฟาร์มจะไม่ใช้รถระดับ200ครับใช้แต่120 103ประมาณนี้ครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วยเจ้าแคท สามเสือทหารสิงห์ Caterpillar 313 D2GC 2 คันแล้วก็ E120B 1 คัน อีกคันนั้นทำงานชั่วโมงอยู่ข้างนอกครับ ท่านใดสนใจ 313 D2GC ก็อยู่ที่ 3.4 ล้านครับปัจจุบันดอกเบี้ย 0% หรือว่าสอบถามได้ก็ 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ